อันนี้เป็นหนึ่งในครั้งนะฮะที่ศูนย์ดัตมิลโคราชนะครับ มา เที่ยวลพบุรีและเยี่ยมเยียนเอาขวดนมดัตมิลบริษัทของดัตมิลมา ให้นะฮะ นะครับผมให้ลิงกินกันให้ลิงมีสำราญ นะฮะจากโคราชนะครับ นะฮะส่วนนี้เป็นบรรดาเพื่อนๆของทีมงานนะฮะ
เจ้าของศูนย์อยู่นั่นค่ะเจ้าของ
เจ้าของศูนย์อยู่นี่ฮะ ก็ยังไงขอบคุณมากนะครับกลับไปมันมีสีสุขนะฮะยอดขายทะลุล้านเลยนะฮะ สาธุนะครับนะฮะ
เช่นเดียวกันจ้า
ครับอุตส่าห์มาเลี้ยงลิง
ค่ะ
นี่มาครั้งที่2ที่3แล้วโอ้หลายครั้งแล้วล่ะตอนเนี้ย
โอ้มาทั้ง 20 ค่ะ20ค่ะ
<laughs> เอ้ยไม่ใช่ดิ20เกือบ20 ครั้งแล้วมั้ง
หลายปีแล้วมา
หลายปีแล้วนั่นแหละ นะครับ
เดี๋ยวจะมาเลี้ยงอีก
ยังล้างอีกนะฮะถ้ายอดขายทุบเป็นล้านๆนี่เดี๋ยว
จ้า
มาอีก ถ้าไม่ถูกหวยแล้ววันที่1ก่อนนะ
สาธุสาธุเอาถูกหวยวันที่หนึ่งด้วยจ้ะ
นะครับยังไงก็ขอบคุณมากนะครับ
จ้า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 
สวัสดีครับ